โฆษณาให้เขา
สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่ที่งานวัดทุ่งเหียง เขาจัดงานวัดกันวันที่ 21 ถึงวันที่ 29 นะคะ
งานอะไร มันยกช่อฟ้า
อืม ค่ะ ให้เรามีไหว้
เอาเลย
แล้วก็ให้ผูกแบบ พวกเชือกสีเนาะ เราจะเอายกช่อฟ้าไปติดบนหลังคาวัดนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็มาพักกินก๋วยเตี๋ยว งานอาจจะเล็กแต่ว่าอาหารเขาอร่อยมาก อันนี้นะคะ ชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือสามโลก หมูน้ำตกนะคะ อันนี้เราสั่งเป็น เส้นเล็กน้ำตก
ราคา
อร่อยมาก ราคา 20 บาทนะคะ ถ้วยเล็กแต่ว่าอร่อยมาก
ถ้าบอกไม่อร่อย ทำไง
เจ้าของร้านนะคะ บอกว่า ราคาตามนี้ ไม่อร่อยแดกฟรีค่ะ เราขอตัวไปกินกันนะทุกคน บาย